ปัจจุบันแฟนหนูมีมือที่3สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องมือที่3โดยเฉพาะสิ่งที่คุณต้องตระหนักเป็นลำดับแรก1มันเป็นเรื่องบนเตียงคนเราไปหามือที่3ไปเพราะอะไรครับบนเตียงครับ2ครับเป็นเรื่องของความเบื่อเบื่อกันเลยครับการวางอีโก้เอาชนะซึ่งกันและกันครับ เขาก็ไม่ยอมเราเราก็ไม่ยอมเขา พอมันไม่ยอมคนมันไม่ยอมมันต้องทำอะไรครับ มันต้องออกกฎออกมาตรการบีบบังคับซึ่งกันและกันการเงียบใส่กันการประชด คราวนี้ อีกฝ่ายก็จะเริ่มอึดอัด พอมีความอึดอัดเข้ามามากขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับในขณะเดียวกันมือที่3เข้ามาเนี่ย พูดเป็นกว่า บางทีมือที่3ไม่ต้องพูดก็ยังดูน่ารักกว่าเพราะอะไรครับเพราะเราเริ่มที่จะใช้คำพูดที่ไม่น่ารักกันแล้วในความสัมพันธ์3เราไม่ได้เป็นพวกเดียวกันแล้วมีการแบ่งแยกเข้าของกันเช่นนั่นบ้านเธอนี่บ้านฉัน พอมันมีการแยกอะไรต่างๆพวกนี้ อีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่า มันไม่ใช่เราแล้วครับพยายามนะครับใช้คำว่าเราให้เปลืองที่สุดนี่มือถือของเรานะครับเดี๋ยว ชาร์จให้ใช้คำว่าเราให้บ่อยที่สุดเราแวะเซเว่นกันไหมนะครับเราแวะห้องน้ำกันไหมนะครับเราแวะที่ห้างกันไหมคุณต้องใช้คำว่าเราครับเพื่ออะไรครับเพื่อตีกรอบสมองอีกฝ่ายให้หลั่งออกซิโทซินออกมามากขึ้นคือความผูกพัน คนมันไปมีมือที่3ส่วนหนึ่งเพราะมันไม่ผูกพัน